สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดียนะคะ วันนี้ฟางมีเมนูเครื่องดื่มมาฝากคุณผู้ชมกัน เป็นส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิด แล้วก็ได้ประโยชน์ทำให้ผิวพรรณคุณผู้ชมนั้นดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าจะทำอะไรติดตามชมในช่วงสุดท้ายกับ Cozy 101 ค่ะ ช่วงแรกวันนี้กับ Cozy Idea นะคะ เรายังมีไอเดียเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตู้เย็นถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านที่มีความสำคัญไม่แพ้กับอุปกรณ์ชนิดอื่นๆ เพราะว่าในปัจจุบันตู้เย็นไม่ใช่เพียงแค่เครื่องถนอมอาหารแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอีกด้วย คำถามสำคัญนั่นคือ เราจะเลือกซื้อตู้เย็นอย่างไร เพื่อให้ได้ตู้เย็นที่สวย ทนทาน และทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ Cozy Idea ในวันนี้จึงได้หยิบเอาเทคนิคง่ายๆในการเลือกซื้อตู้เย็นมาฝากครับ พื้นฐานของการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับ นั่นคือเรื่องของการประหยัดไฟ ที่ถึงแม้ว่าเมื่อดูผิวเผินจะประหยัดต่อเดือนได้ไม่เท่าไหร่ แต่หากเรามองในระยะยาวนะครับ คุณก็จะพบว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดนั้นๆ อาจจะช่วยคุณประหยัดเงินได้หลายพันบาทต่อปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจุดแรกที่คุณควรพิจารณาในการซื้อตู้เย็น นั่นคือฉลากแสดงประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้าที่ยิ่งตัวเลขสูงก็แสดงว่ายิ่งประหยัดไฟมาก การคำนวณขนาดของตู้เย็นกับจำนวนสมาชิกภายในครอบครัวถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันมีขนาดของตู้เย็นให้เราเลือกหลากหลายขนาด ตั้งแต่ 2 คิวเรื่อยไปจนถึง 12 คิว ซึ่งคุณอาจใช้สูตรคำนวณง่ายๆนะครับ เช่นตู้เย็นขนาด 2.5 คิวสำหรับครอบครัว 2 คน และเพิ่มอีกทุกๆ 1 คิวสำหรับสมาชิกภายในบ้านที่เพิ่มขึ้นมา 1 คน นอกจากนี้คุณอาจนำเอาตัวแปรชนิดอื่นๆมาพิจารณาประกอบด้วยก็ทำได้นะครับ เช่นวัตถุประสงค์ของการใช้งานเป็นต้น อีกหนึ่งปัจจัยที่คุณควรคำนึงถึงนั่นคือเรื่องของระบบการกระจายความเย็นที่ทั่วถึงนะครับ เพราะการกระจายความเย็นที่ดีนอกจากจะทำให้อาหารของคุณสดใหม่แล้ว ยังเป็นการช่วยยืดอายุอาหารของคุณได้อีกทางหนึ่งด้วย
การกระจายความเย็นของตู้เย็นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นปัจจัยหลักในการที่เราจะพิจารณาเลยนะคะ อย่างตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์ที่มีระบบกระจายความเย็นที่เราเรียกว่าตัว Multi-flow System นะคะจะช่วยในการกระจายความเย็นได้รอบทุกทิศทาง ส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้อากาศภายในตู้เย็นเนี่ยหมุนเวียนได้อย่างต่อเนื่อง มีคุณสมบัติที่ดีคือจะช่วยทำให้คงอุณหภูมิของความเย็นภายในตู้ได้อย่างคงที่
อีกจุดหนึ่งที่คุณจะมองข้ามไปไม่ได้ นั่นคือเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ภายใน เพื่อให้คุณสามารถจัดการกับของต่างๆ ที่จะแช่ในตู้เย็นของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น
บางครั้งเนี่ยการจัดวางพื้นที่ภายในตู้เย็นไม่เหมาะสมเนี่ยเราเอาขวดน้ำขวดใหญ่ๆไปวางในพื้นที่เล็กๆซึ่งขนาดพื้นที่ไม่พอหรือว่ากระปุกครีมเล็กๆไปวางในถาดขนาดใหญ่ทำให้เสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Electrolux เนี่ยก็พยายามที่จะออกแบบให้ตรงใจผู้ใช้มากที่สุดนะคะช่องชั้นทางด้านข้างเนี่ยสามารถที่จะวางของได้เยอะแล้วสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เราบริหารพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ด้านข้างก็ยังมีตัวคลิปให้เราสามารถที่จะแขวนถุงหรือว่าแขวนอาหารจุกจิกอยู่ทางด้านข้างได้อันนี้ถือว่าเราเรียกว่า Flex Store ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือวิธีการง่ายๆ ในการเลือกซื้อตู้เย็นที่เรานำมาฝากคุณในวันนี้ เพื่อให้การเลือกซื้อตู้เย็นครั้งต่อไปของคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดมาไว้ในบ้านของคุณครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Cozy Indeed ค่ะ
สีสะอาดต้องสีเบเยอร์ชิลคราบวืดสะอาดวิ้ง SC Asset Corporation จำกัดมหาชน Home Pro กว่า 30 สาขาทั่วไทย ศูนย์รับสร้างบ้าน PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต
ไม้มงคลเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน นอกจากจะทำให้บ้านของเราร่มรื่นแล้ว ยังเสริมบารมีให้กับผู้ปลูกด้วย หลายคนจึงมีความคิดจะปลูกต้นไม้มงคลไว้ภายในบ้าน เพื่อเสริมสิริมงคลในด้านต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเรามาทำความรู้จักกับไม้มงคล และทิศทางในการปลูกไม้มงคลที่เหมาะสมกับบ้านกันค่ะ
สำหรับไม้มงคลเนี่ยเป็นที่นิยมฮะในการปลูกในเมืองไทยเรา ทีนี้ ผมอาจจะขอแบ่งเป็น2แบบหลักๆ ที่คนนิยมปลูกก็คือ 1 ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลครับ กับ 2 ต้นไม้ที่มีลักษณะมงคลนะครับ ส่วนใหญ่ที่คนไทยนิยมปลูกกันก็คือจะเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคล เช่น ลักษณะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพอะไรประมาณนี้แต่เรื่องเงินทองจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเช่นมันจะมีกลุ่มไม้กลุ่มหนึ่งนะครับชื่อจริงๆของเขาชื่อกลุ่มของอโกนิมานะครับ แต่คนไทยก็จะมาตั้งชื่อแต่ละชนิดพันธุ์แต่ละสีแต่ละลายเนี่ยเป็นพาร่ำรวยมามั่งมีล่ำซำ เพิ่มทรัพย์พูนทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เป็นต้นไม้ที่เหมาะสำหรับในการตกแต่งสำนักงานตกแต่งอาคารร้านค้าเพื่อความ เป็นสิริมงคลครับแล้วก็ยังมีกลุ่มหนึ่ง เป็นต้นไม้ตามความเชื่อนะครับอันนี้อาจจะอยู่ในประเภทหลังครับคือมีลักษณะมงคลก็คือเป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อมาแต่โบราณโบราณแล้วก็คนไทยก็จะปลูกเป็นธรรมเนียมจีนบ้างธรรมเนียมไทยบ้างปลูกกันแต่งบ้านเป็นความเชื่ออย่างเช่นคนจีนเนี่ยจะปลูกทับทิมไว้ที่บ้านอย่างนี้ครับก็คืออันนี้จะเป็นลักษณะของต้นไม้ก็คือเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่เจ้าแม่กวนอิมท่านถือไว้ใช่ไหมครับเวลาท่านโปรดสัตว์ท่านอะไรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะคนก็จะมีความเชื่อในการใช้ในการป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับเป็น อะไรต่างๆที่มันไม่ดีที่จะกันเข้ามาไม่ให้เข้ามาในบ้าน คนจีนก็จะถือยอดทับทิมเนี่ยนะครับเหน็บกระเป๋าเสื้อไปวัด ไปงานศพนะครับ นี้กลุ่มของไม้มงคลเนี่ยหลักๆก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือ อันนึงคือชื่อมงคลอีกอันนึงก็คืออันที่เป็น มีลักษณะมงคลนะครับ เริ่มแรกครับที่เราคุ้นเคยกันที่สุดเนี่ยถ้าเรามีบ้านหนึ่งหลังเราจะมีต้นไม้ที่ปลูกในบ้านและให้บ้านเราเนี่ย มีลักษณะที่ดีก็เริ่มตั้งแต่หลังบ้านปลูกต้นขนุนนะครับนะแล้วก็หน้าบ้านปลูกต้นมะขามขนุนก็จะมีความเชื่อว่าจะเป็นต้นไม้ที่ ทำช่วยสนับสนุนให้ได้ทำกิจการการค้าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ <coughs> ต้นมะขามก็จะผู้คนก็จะให้ความเคารพนับถือแล้วก็ยำเกรงนะครับแล้วก็จะมี ยังไม่หมดนะฮะก็ยังมีต้น อีกหลายอย่างต้นไม้อีกหลายอย่างที่ ชื่อจะไม่ความหมายตรงกับชื่อนะครับทีนี้นี่คือกลุ่มของต้นไม้ที่เราปลูกแต่งเช่นต้นพยุงอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้ในกลุ่มของต้นประดู่ครับก็ช่วยในการปลูกข้างบ้านเพื่อให้บ้านดูมั่นคงนะครับ ฐานะมั่นคงเศรษฐกิจมั่นคงอะไรประมาณนี้ ทีนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของไม้กระถางเช่นเรายกตัวอย่างถึงโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนเนี่ยเป็นความเชื่อมาจากคนจีนครับ <coughs> คนจีนเนี่ยเชื่อในเทพ8ในเทพ8องค์ที่คอยให้ความ ให้เป็นบารมีพึ่งพาของคนจีนเนี่ยนะครับ <coughs> ก็จะไล่ตั้งแต่เรื่องความยุติธรรมก็มีเปาบุญจิ้นเรื่องของ สุขภาพเรื่องของการเงินเรื่องของ นักบวชอะไรเงี้ยนะครับคนจีนจะมีเทพเราก็เรียกเทพแปดเซียนนะครับก็โป๊ยเซียนก็เลยเป็นตัวแทนของต้นไม้ในกลุ่มนี้ที่มีลักษณะนี้ว่ากลีบดอกของโป๊ยเซียนเนี่ยมีทั้งหมด8กลีบนะครับแล้วก็โป๊ยเซียนนี่เป็นอะไรที่ ถึงขั้นนับดอกกันทีเดียวนะครับเวลาหลายๆคนก็จะแบบเวลาออกดอกมา นับดอกเป็นเลขเด็ดกันได้เลยทีเดียวนะหลายๆคนก็จะเชื่อมากแล้วก็เป็นต้นไม้ที่แพร่หลายมาก ผมเชื่อว่าถ้าพูดไปพอพูดถึงโป๊ยเซียนคนก็จะรู้จักกันแทบทุกคนนะครับ ปัญหาของการปลูกไม้มงคลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการปลูกพันไม้ทั่วไปครับก็จะมีเรื่องของโรคแมลงนะฮะเป็นปัจจัยหลัก1อันอันที่2ก็เรื่องของดินและน้ำเรื่องปุ๋ยนะครับนี่โรคแมลงก็คือส่วนใหญ่เนี่ยพันไม้มงคลเรามักจะใช้ ในอาคารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความอ่อนแอของต้นไม้เนี่ยสำคัญ ฉะนั้นต้นไม้หลายอย่างไม่สามารถที่อยู่ได้ในอาคารได้ตลอดจริงๆแล้วไม่ใช่หลายอย่างครับแทบจะทุกชนิดแทบจะอยู่ในอาคารได้ไม่ดีเลยโดยเฉพาะปัจจุบันใน air condition มันเยอะมากต้นไม้ก็จะเกิดอาการ อ่อนแอแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา แมลงนะครับเข้าไปงั้นการดูแลในอันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ลำบากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเอาใจใส่อาจจะต้องมีการสับเปลี่ยนต้นไม้มีสถานที่สำหรับพักต้นไม้ที่ใช้งานไประยะหนึ่งแล้วเดือน2เดือนก็เอาไปเลี้ยงในโรงเรือนนะครับในเนอร์เซอรี่เสร็จแล้วถึงจะเอา พองามดีก็ยกกลับมาโชว์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะอยู่กับเราได้นานส่วนเรื่องพอเป็นไม้กระถางเป็น pot plant แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับพออยู่ในอาคารเราก็พยายามจะลดน้ำน้อยลงนะครับพอน้ำน้อยลงต้นไม้ก็จะเกิดอาการขาดน้ำก็ได้หรือว่าดินก็จะแข็งก็จะแห้งง่ายอย่างเงี้ยครับทำให้ต้นไม้ ต่างๆเหล่านี้ก็จะ ไม่แข็งแรงไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการดูแลในเรื่องของการเอาใจใส่เนี่ยตรงนี้น่าจะสำคัญควรจะมีเนอร์เซอรี่ครับไว้พักฟื้นต้นไม้ ก็อยากให้ยึดหลักอย่างนี้ครับบ้านเนี่ยจะหันหน้าทิศใดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าให้สังเกตแสงอาทิตย์ตะวันขึ้นตะวันตกเนี่ยนะครับว่า แสงไปทางไหนนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยนะครับอากาศในความเข้าใจในหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นทิศที่ร้อนเพราะฉะนั้นแสงมากเราอาจจะเลือกพันไม้ที่มีขนาด พอสมควรนะครับขนาดที่ใหญ่แล้วก็ชอบแสงผมยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเราจะปลูกมีอาคารพาณิชย์นะครับแล้วมีแสงมากนี่ครับอาจจะปลูกต้นวาสนาครับไว้หน้าบ้านแทนเพราะฉะนั้นต้นไม้นี้ก็จะมีรูปทรงสวยงามกระทัดรัด ไม่ใหญ่โตเกินไปดูแลง่ายครับใบไม่รกไม่เกะกะแต่ ก็จะได้ในเรื่องของการช่วย บดบังความร้อน นะครับก็จะช่วยลดอุณหภูมิได้ดีนะครับแล้วก็ความเป็นขนาดที่ค่อนข้างโตของต้นวาสนาเนี่ยก็จะช่วยในการ เป็นจุดสังเกตได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้สำหรับทิศตะวันตกก็ต้องเลือกพันไม้ที่จะเป็นวาสนาก็ได้ครับเป็นจังก็ได้นะครับพวกนี้จะช่วยเราได้เยอะแต่ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอย่างเงี้ยครับทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศที่แสงน้อยอยู่แล้วแล้วแสงที่ส่องมาก็เป็นแสงที่สบายๆอันเราอาจจะปลูกต้นไม้ที่ให้สีสันนะครับในกลุ่มของ พวกอโกลนิมาพวกพาร่ำรวยพวก เศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยครับกลุ่มเนี้ยปลูกได้หมดเลยก็จะมีสีสันสวยงามแล้วก็ ต้นไม้ก็จะงามเพราะว่าถ้าเราไปปลูกในทิศตะวันตกเนี่ยก็อาจจะสู้แสงไม่ไหวครับ นะฮะแล้วพอหันหน้าทางทิศตะวันออกเนี่ยก็จะมีเรื่องของลม เข้ามาด้วยไอ้ต้นไม้กลุ่มเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยเขาก็จะทน ใบเขาจะหนาครับก็สามารถที่จะทนลมได้ดีอะไรประมาณนี้ครับทีนี้แต่ถ้าหันหน้าลงทิศใต้นะครับแดดจะน้อยอันนี้เราปลูกได้หลายอย่างก็จริงๆแต่ว่าพอแดดน้อยมันก็จะอึมครึมนิดนึงใช่ไหมครับก็อาจจะเลือกเป็นกลุ่มของสาวน้อยปะแป้งหรือเป็นพันไม้ที่มีสีสันสดใสหรือว่าสีขาวให้มากขึ้นอีกนะครับมันก็จะดูดีนะฮะแต่ถ้าหันหน้าขึ้นทิศเหนือเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าค่อนข้างจะสมดุลปลูกได้เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่ทิศเหนือจะร่มทั้งวันด้วยซ้ำครับ
สำหรับการปลูกไม้มงคลมีหลักการปลูกไม่กี่อย่างค่ะ เพียงแต่เลือกพันไม้ให้เหมาะสมกับทิศที่ต้องการจะปลูก ก็จะช่วยให้บ้านของเราร่มรื่นขึ้น อีกทั้งการปลูกไม้ทุกชนิดถ้าเราปลูกดี ดูแลรักษาดี ก็จะทำให้ผู้ปลูกรู้สึกดีและเป็นมงคลโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร 02 645 9000 ดัชมิลสมูทตี้อร่อยนุ่ม คลายหิว ปตท.พลังที่ยั่งยืน
มาถึงช่วง Cozy 101 สำหรับวันนี้นะคะ และเมนูเครื่องดื่มวันนี้มีชื่อว่ามิลค์เชคผลไม้รวมค่ะ มาดูส่วนประกอบของมิลค์เชคผลไม้รวมนะคะ เราจะมีผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ เริ่มต้นนะคะที่กล้วยหอม คุณผู้ชมใช้กล้วยหอมเนี่ยเพราะว่าจะค่อนข้างลูกใหญ่แล้วก็เนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ เวลาปั่นเนี่ยจะทำให้เนื้อเนียน แล้วก็ไม่เหนียวเหมือนกล้วยน้ำว้าด้วยใช้กล้วยหอมเนี่ยดีที่สุดนะคะ ถัดมาก็คือเป็น แอปเปิลเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกแล้วก็หั่น นอกจากนี้นะคะก็ยังมี frozen ผลไม้อย่างเช่นเป็นอันนี้เป็นราสเบอร์รี่นะคะอันนี้ฉ่ำมากเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาคุณผู้ชมใช้ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ถ้าหากต้องการใช้สตรอเบอรี่สดเนี่ยจะดีกว่าใช้ได้เลยนะคะ ถัดมานั่นก็คือคอนเฟลกซ์นะคะหรือว่าเป็นมูสลี่ใช้สำหรับในการโรยหน้า มาดูนะคะเราจะมีนมสดนะคะเป็นส่วนประกอบ มีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็สุดท้ายผลไม้อย่างสุดท้ายที่เราใช้เนี่ยนะก็คือสับปะรดนะคะ ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วลงมือกันเลยค่ะ เริ่มลงมือทำนะคะสำหรับผลไม้ที่อยู่ตรงนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเราจะทำเป็นแยกเป็น2สีนะคะสีหนึ่งก็คือจะเป็นเหลืองๆเขียวๆอีกสีหนึ่งนี่คือจะเป็นชมพูก็คือส่วนผสมของสตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่ถ้าหากรวมกันเนี่ยรสชาติไม่อร่อยแล้วก็สีอาจจะเปลี่ยนด้วยนะคะ เราจับคู่ผลไม้ผสมรวมกัน คือให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้นมเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ เราจะเทนมลงไปก่อน แค่นี้พอละประมาณสักเกือบ1ถ้วยแต่ไม่ถึงนะคะแล้วก็ใช้โยเกิร์ตต้องการให้รสชาติมีรสชาติเปรี้ยวๆเนี่ยใส่ได้ ใส่โยเกิร์ตสักประมาณ3ช้อน แล้วก็ ใส่ผลไม้นะคะสตรอเบอรี่อันนี้แช่มาเย็นแล้ว ให้คุณผู้ชมใส่ลงไปเลย สัก2ช้อน แล้วก็ราสเบอรี่เอาเนื้อก็ได้ค่ะ คือถ้าอยากให้หวานหน่อย ใส่น้ำเชื่อม ก็ใส่น้ำผึ้งจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมมีน้ำเชื่อมก็ใส่สักประมาณ1ช้อนเล็กๆพอ เท่านี้เอง คือถ้าผลไม้ยิ่งแช่อยู่ในฟรีซยิ่งเย็นเนี่ยจะดีนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นแบบนี้ เท่านี้เองแล้วก็ถ้าหากยังไม่เย็นหรือคุณผู้ชมยังไม่ได้ดื่มเนี่ยเดี๋ยวเราเอาใส่ตู้เย็นก่อน สำหรับผลไม้เหล่านี้ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะให้ ปั่นเสร็จแล้วก็ดื่มได้ทันทีเนี่ยนะคะแช่อยู่ในตู้เย็นให้เย็นจัดๆเลย กล้วย ก็สับปะรดครึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับแอปเปิลเขียวเนี่ยเวลาที่คุณผู้ชมปอกใช้เลยทันทีนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น จะดำ หรือว่าถ้ายังไม่ได้ใช้เนี่ยให้บีบมะนาวหรือบีบกรด ใส่ลงไปนิดนึงจะเป็น น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะผสมน้ำแล้วก็ลงไปแช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยดำเลย ส่วนผสมที่เหลือก็ไม่ยุ่งยากแล้วค่ะเพราะว่าจะใช้นมแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ อันนี้เอาแบบเข้มข้น ใส่นมนิดเดียวพอ นี่คุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเพราะว่ากล้วยจะหวาน แต่เดี๋ยวเราลองชิมก่อนก็ได้ค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ใส่โยเกิร์ตเยอะหน่อยจะได้ข้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชิม กันสักนิดหนึ่ง คือถ้าเป็นคนชอบหวาน ใส่หวานหน่อยก็ได้นะคะแต่ว่า ทานหวานมากก็ไม่ดีไม่ต้องใส่แล้วค่ะอร่อยมากละ แกะปึ๊บออกจากนี้ ค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็เทใส่แก้ว เนี่ยแช่เย็นๆแล้วก็จะอร่อยมากทานตอนเช้า ก็ได้นะคะ คือตอนเช้าเนี่ยเวลาที่คุณผู้ชมได้อะไรที่ เต็มไปด้วย คุณค่าทางอาหารเนี่ยจะทำให้วันนั้นของคุณผู้ชมทั้งวันเนี่ยดีแล้วก็มีพลังงานด้วยแล้วก็สดชื่นด้วย วิธีการที่เราจะทำถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปนำอีกแก้วหนึ่งออกมาจากตู้เย็นนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่ยุ่งยากละ นี่ แช่เย็นๆก็แบบน่าทานมากเลย เราจะใช้คอนเฟลกกับมูสลี่เลือกเอาได้นะคะสำหรับคอนเฟลกเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปบนนี้ กล้วย ใส่โรยไปก็ได้ค่ะแล้วก็หรือว่าคุณผู้ชมเวลาทานเนี่ยจะคน นะคะแล้วก็ใช้ช้อน คนแล้วก็จะได้คอนเฟลกเนี่ยจะได้ลงไปอยู่ในนมด้วยแล้วก็สำหรับราสเบอร์รี่ กับสตรอเบอรี่นี่เราจะใช้มูสลี่ ก่อนทานคุณผู้ชมก็คนเลยค่ะคนให้เข้ากันเหมือนเราทานมูสลี่กับคอนเฟลกใส่นมแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของมิลเชคนั่นเอง ค่ะ ใส่หลอดนะคะ แล้วก็อาวุธประจำตัวก็คือช้อน ใส่นี่ แล้วก็ทานได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้มิลเชคผลไม้รวมค่ะ สำหรับเมนูมิลค์เชคผลไม้รวมแบบนี้นะคะได้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ใช้วิธีการทำแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ยุ่งยากเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการเสิร์ฟไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟในแก้วทรงสูงแบบนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใส่ในแก้วที่เป็นถ้วยนะคะหรือว่าจะเป็นแก้วน้ำได้แล้วก็จากนั้นเนี่ยตักคอนเฟลกหรือว่ามูสลี่เนี่ยใส่ลงไปได้ทันทีเหมาะสำหรับอาหารเช้าแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดียพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ